สวัสดีผู้ชมทุกท่านวันนี้ เราจะพาไปติดตามสถานการณ์ร้อนแรงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งวงการเมืองการทหารและความมั่นคงเมื่ออดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนได้ออกมาเตือนเพื่อนบ้านอย่างรุนแรงหลังจากมีรายงานว่าประเทศไทยได้เคลื่อนย้ายฝูงบินรบ JAS39 แปรผันเข้าไปซ้อมรบไกลพื้นที่จัดประชุมสุดยอดอาเซียนหรือไซส์จนเกิดกระแสข่าวว่ามีการซ้อมโจมตีทางอากาศในพื้นที่ใกล้การประชุม เหตุการณ์นี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาคเนื่องจากเวทีประชุมอาเซียนถือเป็นเวทีสำคัญที่ผู้นำหลายประเทศมาหารือด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคงและความร่วมมือแต่กลับเต็มไปด้วยข่าวความตึงเครียดทางทหารแทนที่จะเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพเครื่องบินขับไล่ JAS39 แปรผันของกองทัพอากาศไทยนั้นจัดเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคผลิตโดยบริษัทซาบของสวีเดน มีขีดความสามารถรบทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นมาพร้อมเรดาร์ตรวจจับไกลและแม่นยำ รวมถึงสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายตั้งแต่ขีปนาวุธไปจนถึงระเบิดนำวิธีการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของไทยไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะสื่อต่างประเทศรายงานตรงกันว่ามีการเคลื่อนย้าย Gripen ไปประจำการในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือใกล้ชายแดนกัมพูชา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเวทีประชุมทำให้หลายฝ่ายตีความว่านี่คือการแสดงแสนยานุภาพและอาจมีในเชิงการเมืองสมเด็จฮุนเซนที่แม้จะก้าวลงจากตำแหน่งผู้นำแต่ยังมีบทบาทสำคัญทางการเมืองได้ออกมาเตือนอย่างแข็งกร้าวว่าประเทศใดก็ตามที่พยายามใช้อำนาจทางทหารกดดันเพื่อนบ้าน จะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่ไม่อาจคาดคิดพร้อมย้ำว่าอาเซียนควรเป็นเวทีสันติภาพไม่ใช่สนามรบทางอากาศคำเตือนนี้สะท้อนความกังวลของกัมพูชาที่มีพรมแดนติดกับไทยและเคยมีข้อพิพาทดินแดนหลายครั้ง โดยเฉพาะบริเวณรอบปราสาทพระวิหารสำหรับกองทัพอากาศไทยการครอบครอง Gripen ถือเป็นก้าวสำคัญจากเดิมที่ใช้เพียง F-5 และ F-16 เท่านั้น Gripen มีความคล่องตัวสูงใช้สนามบินขนาดเล็กได้ใช้เวลาเตรียมการน้อยและระบบอิเล็กทรอนิกส์ทันสมัย จึงเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศไทยพร้อมแสดงพลังต่อเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเวียดนามหรือแม้แต่ลาวผู้เชี่ยวชาญบางรายมองว่านี่อาจเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในทางการเมืองหรือการทูตเพื่อสร้างอิทธิพลและกดดันในเวทีระหว่างประเทศขณะเดียวกันก็มีเสียงเตือนว่าหากการซ้อมรบครั้งนี้ถูกตีความผิดเพี้ยนอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดและความขัดแย้งบานปลายสถานการณ์ยิ่งน่าจับตาเพราะการประชุมสุดยอดอาเซียนมีผู้นำจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐ จีนญี่ปุ่นและอินเดียเข้าร่วมด้วยทำให้การแสดงแสนยานุภาพทางทหารของไทยกลายเป็นประเด็นที่ทั่วโลกจับตามอง รายงานบางฉบับถึงขั้นระบุว่า Gripen ของไทยบินในลักษณะกดต่ำและปล่อยควันจนถูกตีความว่าเป็นการซ้อมโจมตีทางอากาศ แม้รัฐบาลไทยยังไม่ได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการแต่เสียงวิจารณ์ในโซเชียลมีเดียก็พุ่งสูง หลายคนมองว่านี่เป็นการสร้างความหวาดกลัวโดยไม่จำเป็นขณะที่บางกลุ่มกลับมองว่านี่เป็นการประกาศว่าประเทศไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยฝั่งกัมพูชา นักการเมืองและนักวิเคราะห์หลายฝ่ายเรียกร้องให้รัฐบาลเจรจากับประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อกดดันให้ไทยหยุดเคลื่อนไหวทางทหาร เพราะอาจบั่นทอนความเชื่อมั่นของอาเซียนในสายตาโลกยิ่งไปกว่านั้นการเลือกใช้ Gripen แทน F-16 ก็สะท้อนถึงความตั้งใจของไทยที่จะโชว์กำลังใหม่ที่ทันสมัยที่สุด Gripen สามารถติดตั้งอาวุธหลากหลาย ทั้ง-120 mm สำหรับโจมตีทางอากาศ-65 มุยสำหรับโจมตีภาคพื้นรวมถึงระเบิดนำวิถีกบิว-12 ปาสการ5ดูชีหากมีการปะทะจริง ผลลัพธ์จะร้ายแรงมหาศาลนักวิเคราะห์บางรายเตือนว่าหากสถานการณ์นี้ไม่ถูกควบคุมอาจนำไปสู่การแข่งสะสมอาวุธครั้งใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะเวียดนามมีซิล-30 จากรัสเซียอินโดนีเซียก็มีซิล-27 แต่ซิล-30 และเตรียมจัดหาเรเฟลจากฝรั่งเศสการแสดงพลังของไทยอาจกระตุ้นให้เพื่อนบ้านเร่งสะสมอาวุธเพิ่มเติม ในขณะเดียวกันชาวบ้านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาก็เริ่มหวาดกลัวจากเสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นหลายครอบครัวกักตุนเสบียงและเตรียมพร้อมรับมือหากเกิดการปะทะจริงสื่อในกัมพูชาบางแห่งใช้คำว่ายั่วยุขณะที่สื่อไทยบางแห่งกลับเสนอว่านี่เป็นการรักษาความปลอดภัยแก่ผู้นำที่จะเข้าร่วมประชุมทำให้การตีความยิ่งแตกต่างออกไปสิ่งที่น่าจับตาต่อไปคือท่าทีของจีนและสหรัฐอเมริกาซึ่งต่างมีผลประโยชน์โดยตรงในอาเซียนหากออกมาแสดงจุดยืนไว้ดัดก็อาจส่งผลต่อสมดุลการเมืองของภูมิภาคทันทีเสียงสะท้อนจากประชาชนไทยเองก็แตกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าการแสดงพลังเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อยืนยันความแข็งแกร่งและอธิปไตยของประเทศ แต่ฝ่ายหนึ่งกลับกังวลว่านี่อาจสร้างศัตรูมากกว่ามิตรและบั่นทอนภาพลักษณ์ของอาเซียนที่ควรเป็นเวทีสันติภาพฮุนเซนไม่เพียงส่งคำเตือนผ่านสื่อแต่ยังเรียกประชุมคณะทำงานด้านความมั่นคงเตือนประชาคมโลกว่าอาเซียนจะไม่กลายเป็นสนามรบหากใครก้าวล้ำเส้นจะต้องเผชิญผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้บรรยากาศตามแนวชายแดนตึงเครียดกัมพูชาเริ่มเสริมกำลังทั้งปืนใหญ่และระบบป้องกันทางอากาศสหประชาชาติออกแถลงเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความอดทนและหันกลับสู่โต๊ะเจรจาขณะเดียวกันเสียงสนับสนุนจากกลุ่มชาตินิยมไทยก็เริ่มดังขึ้นมองว่าการบิน Gripen ใกล้พื้นที่ประชุมคือการบอกว่าประเทศไทยไม่กลัวใครแต่ในสายตาสื่อต่างประเทศนี่กลับถูกตีความว่าเป็นการข่มขู่โดยตรงค่ำคืนนั้นท้องฟ้าเต็มไปด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์ Gripen ที่พุ่งผ่านหมู่เมฆราวกับสายฟ้าที่ฉีกฟ้าความเงียบบนพื้นดินเต็มไปด้วยความหวาดกลัวทุกคนตั้งคำถามเดียวกันว่าเช้าวันพรุ่งนี้เราจะได้เห็นสันติภาพหรือสงครามเรื่องราวนี้จึงยังคงเปิดกว้างและโลกกำลังจับตามองทุกฝีก้าวของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างใกล้ชิดการเผชิญหน้าที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท้องฟ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะในอดีตภูมิภาคแห่งนี้เต็มไปด้วยร่องรอยความขัดแย้งที่ยังคงหลอกหลอนอยู่เบื้องหลังแม้จะมีความพยายามสร้างเวทีเจรจาอย่างอาเซียนเพื่อเชื่อมโยงประเทศสมาชิกเข้าด้วยกันแต่ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมากลับชี้ชัดว่าความขัดแย้งเรื่องดินแดนการเมืองและผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ไม่เคยถูกลบเลือนไปอย่างสิ้นเชิงระหว่างไทยและกัมพูชาเองก็เคยมีเหตุการณ์เผชิญหน้ากันจริง โต้เช่นการปะทะรอบปราสาทพระวิหารในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาที่ส่งผลให้ทั้งสองชาติสูญเสียกำลังพลและสร้างความบาดหมางในสายตาประชาคมโลก ความทรงจำเหล่านี้ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของกองทัพไทยใกล้พรมแดนถูกจับตามองอย่างระแวดระวังในเชิงยุทธศาสตร์ การปรากฏตัวของJAS39 Gripenใกล้เวทีประชุมสุดยอดอาเซียนไม่ได้เป็นเพียงการซ้อมรบธรรมดาเพราะ Gripen เป็นเครื่องบินที่ถูกออกแบบมาให้สามารถปรับตัวได้หลากหลายสถานการณ์ทั้งในเชิงป้องกันและเชิงรุก เครื่องบินรุ่นนี้มีจุดแข็งที่สามารถบินขึ้นลงจากรันเวย์สั้นได้ในเวลาไม่กี่นาทีนั่นหมายความว่ามันสามารถปฏิบัติการจากสนามบินชั่วคราวหรือแม้กระทั่งถนนหลวงได้ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลต่อประเทศที่มีภูมิประเทศซับซ้อนอย่างไทย ความสามารถนี้เองที่ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านเกิดความหวั่นเกรง เพราะหากมีการปะทะเกิดขึ้นไทยสามารถกระจายฝูงบินได้อย่างรวดเร็วและยากต่อการโจมตีตอบโต้นอกจากนั้น Gripen ยังถูกเชื่อมต่อเข้ากับระบบเครือข่ายยุทธการที่ซับซ้อนสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเรือรบและระบบเรดาร์ภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่าการเคลื่อนไหวใกล้การประชุมอาเซียนอาจไม่ใช่แค่การโชว์พลัง แต่เป็นการทดสอบระบบเชื่อมโยงข้อมูลร่วมกับพันธมิตร หรือการเก็บข่าวกรองจากประเทศรอบข้าง เพราะทุกครั้งที่ Gripen เปิดเรดาร์สแกนทิศทางคลื่นความถี่และการตอบสนองของระบบป้องกันประเทศเพื่อนบ้านจะถูกบันทึกไว้ทั้งหมด สิ่งนี้อาจกลายเป็นข้อมูลล้ำค่าที่ใช้ประโยชน์ทางทหารได้ในอนาคตท่ามกลางความตึงเครียด สื่อระดับโลกต่างประโคมข่าวราวกับว่านี่คือการปะทะที่อาจปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ BBC รายงานว่า เสียงเครื่องยนต์ของ Gripen กลายเป็นเงื่อนไขใหม่ที่ท้าทายการทูตในภูมิภาคส่วนชาวจีเฉียตั้งคำถามว่า ไทยกำลังแสดงบทบาทผู้พิทักษ์หรือผู้ยั่วยุ ภาพเครื่องบินขับไล่ที่บินต่ำใกล้พื้นที่ประชุมกลายเป็นสัญลักษณ์ของความไม่แน่นอนที่กดดันไปทั่วโลก ในห้องประชุมอาเซียนเองบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความกังวลผู้นำบางประเทศถึงขั้นหันมาถามทีมงานว่า หากเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นจริงๆ จะมีแผนอพยพอย่างไรสิ่งที่เพิ่มเชื้อไฟเข้าไปอีกก็คือการแข่งขันอาวุธในภูมิภาคที่กำลังร้อนแรง เวียดนามซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับไทยได้ลงทุนกับฝูงบิน SU-30 ที่มีสมรรถนะสูงอินโดนีเซียกำลังเสริมกำลังด้วยบูเฟ่และกำลังพิจารณา-15ของสหรัฐอเมริกาฟิลิปปินส์เองก็หันไปหาพันธมิตรอเมริกาเพื่อขอความช่วยเหลือด้านกองทัพอากาศ และมาเลเซียกำลังทดสอบระบบป้องกันใหม่จากจีนการที่ไทยเลือกใช้ Gripen แสดงพลังในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ จึงไม่ต่างอะไรกับการกดปุ่มเร่งให้การแข่งขันอาวุธทวีความเข้มข้นขึ้นฝั่งกัมพูชาเองก็ไม่ได้อยู่เฉย แม้จะไม่มีฝูงบินทันสมัยเทียบเท่าไทย แต่พวกเขาได้เสริมกำลังปืนใหญ่ และระบบป้องกันทางอากาศใกล้ชายแดน มีรายงานว่าเรดาร์ตรวจจับของกัมพูชาถูกเปิดใช้งานเต็มรูปแบบเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวทุกครั้งที่ Gripen ของไทยบินผ่านการเคลื่อนไหวเหล่านี้อาจดูเหมือนการป้องกัน แต่ในทางกลับกันก็คือการเพิ่มความเสี่ยง เพราะหากเกิดความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย เช่นสัญญาณเรดาร์ตีความผิดเครื่องบินรบของไทยอาจถูกล็อกเป้าด้วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน และสถานการณ์อาจลุกลามเกินกว่าจะควบคุมท่ามกลางความไม่แน่นอนเสียงจากชาวบ้านตามแนวชายแดนกลายเป็นอีกมิติที่สะท้อนถึงผลกระทบที่แท้จริง หลายครอบครัวเล่าว่าลูกของพวกเขาตื่นตกใจทุกครั้งที่เสียงเครื่องบินดังสนั่นผ่านท้องฟ้า บางหมู่บ้านถึงกับอพยพชั่วคราวไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยกว่า เพราะกลัวว่าจะเกิดการยิงปะทะขึ้นจริง ความหวาดกลัวนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความเปราะบางของประชาชน แต่ยังกลายเป็นแรงกดดันให้รัฐบาลทั้งสองประเทศต้องหาทางออกทางการทูตโดยเร็วที่สุดในโลกโซเชียล เสียงถกเถียงยิ่งทวีความร้อนแรงกลุ่มชาตินิยมไทยยืนยันว่าการแสดงพลังคือสิ่งที่จำเป็นเพื่อปกป้องเกียรติภูมิของชาติ แต่ฝ่ายที่ต้องการสันติภาพกลับออกมาเตือนว่าการกระทำเช่นนี้อาจทำให้ประเทศไทยถูกมองว่าเป็นผู้ก่อความไม่สงบ มากกว่าผู้พิทักษ์เสถียรภาพในภูมิภาคความแตกแยกของความคิดเห็นภายในประเทศนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่จะกำหนดท่าทีของรัฐบาลไทยว่าจะเลือกยืนอยู่บนเส้นทางใดไม่เพียงเท่านั้น บทบาทของชาติมหาอำนาจยังคงซ่อนอยู่เบื้องหลังอย่างน่าจับตามองจีนที่กำลังขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาจมองการเคลื่อนไหวของไทยว่าเป็นการท้าทายอำนาจของตนขณะที่สหรัฐอเมริกาซึ่งมีพันธมิตรเก่าแก่ในภูมิภาคก็มองว่าการเคลื่อนไหวนี้อาจเปิดโอกาสให้ตนกลับมามีบทบาททางทหารมากขึ้น หากมหาอำนาจทั้งสองเลือกออกแถลงการหรือแทรกแซงในทางใดทางหนึ่งความตึงเครียดที่มีอยู่แล้ว ก็จะยิ่งทวีความรุนแรงในกรุงเทพมหานคร ศูนย์บัญชาการกองทัพอากาศเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวนักบินในชุดสีน้ำเงินเข้มกำลังเตรียมพร้อมๆท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความเงียบงันทุกคนรู้ดีว่าการซ้อมรบครั้งนี้ไม่ใช่แค่การฝึก แต่เป็นการส่งสารถึงโลกทั้งใบว่าไทยพร้อมจะแสดงบทบาทใหม่ในภูมิภาคอาเซียนและแม้จะยังไม่มีการยิงจริง แต่เพียงแค่คำสั่งสั้นนั้นจากผู้บังคับบัญชาอาวุธนำวิถีบนปีกของ Gripen ก็สามารถเปลี่ยนสมดุลทางการเมืองทั้งภูมิภาคได้ในพริบตาเดียวคำถามใหญ่จึงยังคงอยู่ต่อไปว่า เหตุการณ์นี้จะจบลงด้วยการเจรจาหรือการเผชิญหน้าจริงหากทุกฝ่ายไม่หันกลับสู่โต๊ะเจรจา อาเซียนอาจเผชิญกับวิกฤตการณ์ที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ และความฝันที่จะสร้างภูมิภาคแห่งสันติภาพและความมั่นคงอาจพังทลายลงเพียงเพราะเสียงเครื่องยนต์เจ็ตที่คำรามเหนือท้องฟ้า